สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะ ซองพัสดุนะครับผม นี่ครับ อันนี้สั่งซื้อจาก Shopee นะครับ จะมีสายชาร์จมาให้นะครับหนึ่ง หนึ่งสายนะครับ ด้านนี้เป็น พอร์ต ยู เอส บี ฝั่งด้านนี้เป็น Type C นะครับ Input ดี ซี ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับผม แล้วก็ Output ดี ซี ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ นะครับ แสดงว่าแหล่งจ่ายไฟก็คือ ห้าโวลต์ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น iPhone แปด Plus นะครับผม ตัวนี้ รองรับนะครับ วางปุ๊บ นี่นะครับผม ชาร์จได้เลยนะครับ